And I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough. We keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn
มา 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 มามีเตะบอลด้วย ลุกมาลุกมา ลุกมา ไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อยมา
เรื่องอะไรว่า มันเริ่มมึงลองมาเล่นดิโคตรมันอ่ะ
เออเออ
แม่งจะต่อยกันแล้วแม่งจะเซล้มตลอดเลยเฮียมันเลย
มา ลุกมาลุกมาลุกมาเอ้ยโอ้โห
โอ้โอ้ย
เตะบอลเข้าโกเว้ย
เอามึงมาเล่นเนาะ หาบอลมาเล่น
มามา มาดิมาดิมามามา
เล่นไงวะอ้วน
เว้ย
กดสองตัวเนี้ยแล้วก็ขึ้นลง
ไหน ยังไงของตัวเนี้ย
แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยสองตัว
คือทำอะไรวะ
แต่บอลเข้าโกอะ เอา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  ไงยังไงลุกมาลุกมา
แล้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเมาเมา
บินไอ้บิน
แล้ว นี่ไงใช้เนี่ย1 2 3 4อะ
บิน
กิ่งไหม
แล้วพี่ยิงโกไหนอะ
ลุก ไม่รู้เฮ้ยเขาไหนก็ไม่รู้โกนุษ ลุกแล้วลุกแล้ว มาลุกมาใจเย็นใจเย็นเลี้ยงบอลกัน ไอ้ชุบเฮ้ยเอ้ย
เมสซี่เหรอ
โอ้ยโอ้โห
เมสซี่ยัง ไอ้แม่
เหี้ยเมาสัสอะ
แม่ง เมา หมัดเมา โอ้ทำอะไรอ่ะ โอ้ท่าใหม่มา
ค่าอะไร
โอ้โอ้โอ้ มาแล้วฮึบ
หาบอลดิเฮ้ยมึงมาต่อยกันทำไมอ่ะ
เดินเดินไปเดินไปเดินไปพักพัก
ไอ้อ้วนนี่เหี้ย
พัก ฮ่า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 
ไปหาบอลไปหาบอลไปหาบอล
เอ้ยเอ้ยโอ้ หมัดเมาจริงๆ
เมาทั้งคู่เลย
อืม
ไปดิไปไปดิไปเอ้ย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 บอล บอลบอลมาบอลมาบอลอยู่ไหนอ้า ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาไงวะ
นี่มันโกพี่เนี่ย
บ้านตั้งแต่โกโน้น ไปไปเร็วไปดิไอ้ยาโอ้โหลวงลวงลวง โอ้โห
เออบังโกแล้วดีเยี่ยม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอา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  โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ปากคา ลุกมาลุกมามง
อ้าวอ้วนไอ้เหี้ยเสร็จกูผลัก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 ต่อกูโว้ย
มง มง ทับ เอาเอ้ย ลงมาเตะไปฝั่งโน้นยิงไว้ ยิงไว้ ลงมา ฮ่าฮ่า หมุนหน่อยหมุนหน่อยใจเย็นใจเย็นหมุนหน่อย เตะเตะเตะ
เตะโกอะไรวะ
ไม่รู้ เตะมั่วเนี่ยตอนเนี้ย จับบอลอ้าวมาแฮนด์บอลแล้วเนี่ย ไม่แฮนด์ หมัดเมา เตะเตะเอา มา อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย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 
เย้ เรียบร้อยอ้วนมึงโดนแน่
มัน
เดิน เดินเดินเดิ
พัก
น
พักพักิ
ย งยิงเข้าดิ
ไป
ยังยัง
เขี่ยวดิเขี่ยวดิเขี่ยวดิ ยิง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 
ไปไปไป
ย
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ิงยิงติดแก๊ส
ติดแขน
ที่เดิมแย่ไว้ที่เดิมไม่มี
ไอ้เหี้ยยืนดิ
เอามา เฮ้ยลุกบัดเมา
นี่เหรอ
ลุกมา
ไอ้ชอบอะไรอยู่
เอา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 ผางโกไว้ก่อนแล้วกัน ลุกมา
อดีต
ไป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 หมุนนี่หมุนหมุนหมุน ไปดิไป ไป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  โอ้โหทับหัว โอ้ย โอ้โหกองตูด โอ้โห โอ้โอ้มามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้โหทิ่ม
เมาเหี้ย
เมาไอ้เหี้ย
เอ้ยเออครับแม่งเอ้ย
ยืดดิยืดยืด
ยิงกูตรงนี้ยิงกูตรงนี้ตรงนี้ไว้ เออ
ไปแล้วเดินหนีแล้วมึงอย่า
เอา
เอา กดผิด
กดอะไรอ่ะ
เป็ดบาร์
โอ้ยอ้วน
ไป ไปเอ้ย มาลุกขึ้นมา อุ้ยหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อยเดินถอยหลังแม่งเลยมึงนอนขวาง เอ้ยชึบ เอ้ยชึบโอ้โห เดินเดินเดิน เตะเตะโอ้ย
โอ้ย มันจะยิงเข้ามันจะยิงเข้าไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เตะไปบางโน้น เออมองไปตามสเต็ป
เอาทำแม่งเลยมึงยิงนะมึงทำแม่งเลย เออเตะ
เตะ เตะ
เปล่าเนี่ย
ไม่ฟาว บอลเถื่อนอ๋อ
เอาโอเคปั้นไปละเลี้ยงละ
เฮ้ยเข้าประตูตัวเองไอ้เหี้ย
เอาบังโกไว้
เออ อ้า ลุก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  ลุกมา
เนี่ย
เดินอะไรของมึง
คนพิการ
เดี๋ยว หมัดเมาหมัดเมา
เหมือนเด็กเล่นเลยโอ้
เฮ้ยมึงลุกมาดิ มันจะยิงเข้าแล้ว
เตะ ไป
โอ้โห
อ๋อ
ไปแล้วหมัดเมาหมัดเมา หมัดเมา ปักปุ๊บปุ๊บ อายายายาอายายาไอ้กิ๊กเตะเตะ หมุน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มา อะไรอะไร ไป อ๋อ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 
ยืนเฉยๆก็ดี
อ๋อแตกเลย
เข้าเหรอเอาใครแตก
ประตูเอา เตะ ลุกขึ้นมา ไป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 
โอ
ผลัก้
ยอ้วน
ไป ลุกมาทำไมลุกมาทำไมผลักผลัก
ลงไปดิเออ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นพนม อะไรอะไรอะไรเจ๊ ไปหลบวิ่งแสง วิ่งแสง โอ้โห โอ้โหลูกบอลลูกบอลข้าอ๋อมันไงทักษะอย่างกับโรนัลโด้แล้วเนี่ยอ๋อ
เข้าประตูตัวเอง เข้าประตูตัวเอง เข้าแล้ว
อ้ายประตูเข้าแล้ว
ใครยิงเข้า
ไม่เล่นวันนี้